โย่กลับสู่ชาว FIFA MOBILE และกับสู่ชาวซีซั่นนะครับผมวันนี้อยู่ผมในซีเกมไม่อยู่ใน เกม FIFA MOBILE กับการพักจะอะไรที่ใครก็ชอบดูอยู่ฮะครับผม ซึ่งวันนี้รอบที่สองแล้วผมนี่จะไปคลิปที่สองครับผม เปิดแพ็คเดิมไปเลยครับแม่งแต่ดูแล้วจะเสียวกว่าเดิมหรือไม่ ตอนนี้มีสองแสนหกหมื่นครับผม ก็โอเคไง จะเปิดสองแพ็คดีไหมวะ ขอคิดกัน ถ้าเปิดสองแพ็คผมเปิดได้ แต่ผมไม่อยากเปิดไงแล้วก็คลิปที่แล้วพูดผิด มันไม่ใช่อันเนี้ย ไม่ใช่แสนห้าหมื่นแสนห้าพันโอ้เบอร์ คือขออีกรอบนึง ไม่ใช่ผม โลภหรือว่าอะไรนะ แต่คือผมพูดกับตัวเองไว้ก่อนเลยว่าผมจะเปิดสองแพ็คแต่ผมขายไม่ทัน ผมรีบผมขี้เกียจอะไรอย่างนี้ก็เลยค่อยมาทำ ก็ให้ผมขออีกแพ็คหนึ่งแพ็คเดียวนะครั้งสุดท้ายแล้ว แพ็คสุดท้ายแล้วของวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไม่มีคลิปนะ ต่อจากนู้นก็ไม่มีคลิปหลังจากนั้นก็จะไม่มีคลิปนะ เพราะอะไร คือไอ้เมอร์เทนผมเปิดได้ผมก็ไม่อยากขายนะ โอ้โหเพราะมันเก่งมากอ่ะโอ้โห ผมว่ารอบนี้ผมจะเจ๊งผมมีเซนส์ผมสัมผัสได้ ตอนนี้ จะหมดแล้วครับ เนี่ยเชื่อไหม ผมเจ๊งอ่ะเห็นไหม ผมเจ๊งผมบอกแล้วผมรู้เลยผมสัมผัสได้ครับ หมดแล้วครับ จะไม่ว่าตัวเองโลภนะ ผม เหลืออีกสามสัปดาห์ใช่ไหมแสดงว่าเดี๋ยวมันน่าจะออกมาอีกแล้วผมขอยูเว่แล้วกันเผื่อผมได้อีกูอิน ผมชอบอีกูอินมาก ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่งรวบยอดไปเลยก็ได้ มา เปิดแม่งทั้งสองแพ็คกันละ ฟองลิบลี่ ขอให้นายไปสู่สุคติเพื่อนเลย ที่จริงเขาก็ยังไม่ตายหรอกครับ เอ้พูดถึง ลิเบอรี่ก็นึกถึงเอ้ย ไอ้ล็อบเวน ก็นึกถึงเออโอ้โหนี่แม่งมันมีซิลเวอร์มาปนไงโอ้แมนยูดิไง นะก็ คือปีนี้เออนักเตะหลายคน ก็จะแขวนสตั๊ดแล้วนี่ อย่างเช่นซาบี้อลองโซ่อย่างเงี้ยฟิลาแบบเนี้ย ก็แขวนสตั๊ดกันหมดแล้วอ่ะหมดแล้วครับหมดแล้ว ได้มาสองอันครับอืมช่างแม่งอ่ะ ก็โอเคผมชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผม เจอกันใหม่แพ็คหน้าครับผมวันนี้พอแล้วครับหมดตัวหมดตูดหมดรู้สึกทุกอย่างแล้วครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย.